สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถยนต์ทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่าหนักหน่วงสุดๆจริงๆสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ คาสองห้าศูนย์ ดอท คอม เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านของยอดขายวันนี้จะพาไปดูยอดขายแบบทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอเมริกาใต้นะครับ ของฝั่งอเมริกากลาง แล้วก็ทางฝั่งยุโรปนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่ายอดขายแต่ละเจ้าเนี่ยโอ้โหหนักแบบสุดๆนะฮะ คือเราคิดว่าไทยหนักแล้วอะไปเจอทางชาติที่เขาเจริญมากๆ ที่เขาเจอโรคระบาดมากๆหนักแบบโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากประเทศแรกเป็นชาติมหาอำนาจก็คือประเทศอังกฤษเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่ประเทศอังกฤษมีรายงานยอดขายนะฮะ รายงานยอดขายลดลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนอของยอดขายนะครับอยู่ราวๆ สี่พัน คัน อันนี้คือยอดขายของเดือนเมษายนนะครับ ต่ำชนิดว่าต่ำลงไปแบบที่สุดในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีนะฮะ รอบ เจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยเขาเอายอดขายนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับยอดของตั้งแต่สงครามสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ คือยอดขายระดับ สี่พัน คันเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะฮะ พอนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตกไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าลดไปอย่างมหาศาลจริงๆสำหรับทางฝั่งของอังกฤษนะครับ ปัจจุบันทางชาติประเทศอังกฤษนะฮะเขาเผชิญกับภาวะโรคระบาดอยู่นะครับ ปัจจุบันก็เลยอาจจะทำให้ ความรู้สึกนะฮะบรรยากาศในการอยากซื้อรถเนี่ยมันมันน่าจะไม่มีแล้วล่ะตอนนี้นะฮะเอาตัวรอดไปก่อนช่วงนี้นะครับเรื่องรถเรื่องลาเอาไว้ที่หลังว่าอย่างนั้น อ่ะทีนี้เรามาดูชาติต่อมานะครับก็คือทางฝั่งของอเมริกา อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นมหาอำนาจนะครับเป็นชาติที่มีกำลังซื้อสูง แต่ว่ายอดขายนะครับลดลงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือยอดขายของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแต่ว่ายอดขายเป็นตัวเลขแบบ เป๊ะๆเนี่ยเขาไม่ได้รายงานมานะครับแต่ว่าเขาบอกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันลดลงไปเกินครึ่งเลยนะครับ คืออ่าอย่างสมมติเดือนที่แล้วขายได้ร้อยคันอย่างเงี้ยนะเดือนต่อเดือนเดือนเนี้ย พอมาถึงเดือนนี้นะฮะอาจจะขายได้แค่แบบสี่สิบกว่าคันเท่านั้นนะฮะเกินครึ่งเลยหายไปเกินครึ่งเลยนะครับ อ่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปเนาะแต่ปัจจุบันอเมริกาก็พยายามดิ้นรนนะฮะให้ทางธุรกิจอ่ามันมันกลับมารันได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดูจากยอดขายรถยนต์เนี่ยผมว่าต้องได้ใช้เวลาอย่างจริงจังแน่นอนนะครับสำหรับสำหรับทางฝั่งของอเมริกา ทีนี้เรามาดูยี่ห้อต่อมาเอาขออภัยนะฮะประเทศต่อมา ก็คืออินเดีย ทั้งฝั่งของอินเดียมียอดขายที่รายงานเข้ามานะครับ ศูนย์คันเท่านั้น ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ศูนย์คันนี่คือไม่ได้ขายสักคันเลยนะครับ อันนี้กันเรสซิ่งขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อน นะฮะ คือจริงๆยอดขายของเดือนมีนาคมนะครับ เขายังดีอยู่นะ ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคันประมาณนั้นนะครับ แต่พอมาเดือนเมษายนเนี่ยคือเดือนที่เขาล็อกดาวน์นะฮะ ล็อกดาวน์ประเทศอะ แล้วอินเดียโหเขาเข้มสุดๆนะฮะ ตำรวจตำรวจนี่ไล่ฟาดคนเลย เอ่อ เวลาเขาประกาศปิดประเทศผมสันนิษฐานโดยผมเองนะ น่าจะหยุดแบบหยุดจริงจังเลยอะ ทั้งโชว์รูมทั้งคนจะขายจะซื้อจะอะไรเนี้ยผมว่าเขาหยุดเขาไม่อนุญาตให้ซื้อให้ขายกันนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าประเทศอินเดียเนี่ยมียอดขายรายงานมาอยู่ที่ศูนย์คันเลยนะครับ คือไม่ได้ขายสักคันเลย แต่ว่าทีนี้ ยอดส่งออกก็ยังพอมีมั่งนะฮะ แต่แต่น้อยจริง น้อยแบบชนิดว่าแบบหลักร้อยคันได้เลยอะส่งออกนะฮะ ก็คือเขาล็อกดาวน์ประเทศนะฮะอินเดีย ทีนี้มาดูทางฝั่งของฝั่งการผลิตมั่งนะครับ ประเทศเม็กซิโก อันนี้เป็นรายงานของฝั่งการผลิตแล้วนะฮะ ยอดผลิตของทางฝั่งเม็กซิโกเนี่ยลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือผลิตนะฮะแค่ ห้าพัน คันเท่านั้น จากเดิมเขาผลิตอยู่ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น คัน อันนี้คือยอดผลิตนะครับของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับทางฝั่งของประเทศเม็กซิโกนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ายอดผลิตมันลดลงขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเขาส่งออกไม่ได้ เขาขายในประเทศก็ไม่ได้นะครับ แล้วสต็อกที่ค้างอยู่ก็เยอะพอสมควร นะฮะเออตะกี้ขออภัยนะฮะทางฝั่งของอเมริกาที่เขารายงานมาด้วยนะ บอกว่าลดลดจนล้นสต็อกนะฮะรถปัจจุบันเนี่ยที่เขาผลิตมามันจนล้นสต็อก อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนี่ยยอดผลิตนะฮะเขาผลิตแค่นี้แสดงว่ายอดยอด ยอดรถที่จอดอยู่นะครับจอดรอขายอ่ะผมว่ามันเยอะเกินไปแล้วเขาก็เลยไม่ผลิตเพิ่มนะครับ ทีนี้มีอีกประเทศหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ก็อยู่ทางอเมริกาใต้เหมือนกันก็คือทางฝั่งของบราซิลนะฮะ ประเทศบราซิลเนี่ย ยอด ผลิตนะครับยอดกำลังการผลิตเนี่ยเขาลดลงมาเหลือแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ ผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คัน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฐานการผลิตใหญ่นะครับของของประเทศบราซิลอย่างเงี้ยเขาผลิต ปกติถ้าถ้าเป็นประมาณนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น คันนะฮะแต่ว่ายอดของเดือนเมษายนเป็นประมาณเดียวกันกับเม็กซิโกนี่แหละครับยอดส่งออกไม่มีนะยอดผลิต ขายในประเทศก็ไม่มีนะฮะยอดการผลิตก็เลยเขาก็เลยปรับลดให้มันเหลือเท่านี้นะฮะ แต่ว่าทางฝั่งของบราซิลก็แหมฝั่งอเมริกาใต้ช่วงนี้เขาก็เริ่มมาแรงเนาะเรื่องของโรคระบาดเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็คงจะต้องปรับ ใช้กลยุทธ์เยอะพอสมควรต้องใช้เวลาเยอะเลยนะฮะทางฝั่งของนู้นนะฮะ เพราะดูท่าขนาดประเทศไทยว่าหนักๆนะไปดูตัวเลขของทางฝั่งอเมริกาเขาก็โอ้โหหนักหนักกว่าเราเยอะนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูทางฝั่งตัวเลขของชาติทางยุโรป แต่ว่าชาติทางยุโรปผมมีตัวเลขเก่านะฮะของเดือนมีนาคม ประเทศหนักๆก่อนเลยนะฮะอิตาลี ประเทศอิตาลีเนี่ย ยอดขายนะครับลดลงเลยเนี่ยของเดือนมีนาคมนะ ลดลงถึง แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้คือยอดขายนะครับไม่ใช่ยอดผลิตนะยอดขายภายในประเทศเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือขายได้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แล้วประเทศอิตาลีเนี่ยโอ้โหเขาโดนหนักหน่วงจริงนะครับเรื่องของโรคระบาดพวกนี้นะ มีการติดเชื้ออย่างอย่างมหาศาลเลยนะแต่ปัจจุบันเขาก็เริ่ม เริ่มจะ ต้องบอกว่าเริ่มเริ่มจะดูแลได้นะฮะแต่นี้กันณ์ เรสซิ่งไม่แน่ใจนะว่าเขาดูแลได้หรือว่าไอ้คนที่เขาติดอ่ะเสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับอันนี้เราต้องไปดูตัวเลขลึกๆอีกทีนะฮะแต่ว่าตัวเลขของคนติดเพิ่มเติมของประเทศอิตาลีเนี่ย ดูท่าว่าเขาจะเริ่มเริ่มระงับได้มั่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นประเทศอื่นไปที่เขาแบบเริ่มติดใหม่ๆอ่ะมันจะพุ่งกระโฉดเลยนะฮะส่วนประเทศที่เขาติดนานแล้วอย่างอิตาลีเงี้ยเขาจะเริ่มเริ่มคงตัวนะครับเริ่มค่อยๆรักษากันให้หายไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูชาติทางยุโรปอีกอ่าสักสักสองประเทศนะครับ ที่หนักๆเลยนะฮะก็จะเป็นฝรั่งเศสอีกประเทศหนึ่ง ฝรั่งเศสนะฮะยอดขายลดลงเลยเนี่ย เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยอดขายเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ยอดขายลดลงแบบโอ้โห แหมระดับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้คือขายได้อยู่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้ว ยอดขายของเดือนมีนาคมผมว่ายังไม่ที่สุด จริงๆน่าจะมียอดขายของเมษาเนาะตอนนี้ยังไม่มีรายงานตัวเลขเข้ามานะครับทางกันณ์ เรสซิ่งก็เลยขออนุญาตรายงานเป็นข้อมูลของเดือนมีนาคมให้ดูเป็นภาพล่างๆก่อนนะครับ แต่ว่ายอดประมาณเนี้ย แหมผมว่าหนักหน่วงจริงนะฮะแล้วชาติทางยุโรปเขาส่วนใหญ่เนาะในหลายประเทศอ่ะเขาจะ ไปมีฐานการผลิตรถยนต์ของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นส่งออก แล้วถ้าส่งออกไม่ได้ด้วยขายในประเทศไม่ได้ด้วยเนี่ยผมว่าทาง ยี่ห้อทางยุโรปเนี่ยผมว่าเริ่มมีเหนื่อยแล้วล่ะครับตอนนี้ตลาดก็คงจะต้องมองทางฝั่งเอเชียเนาะเอเชียที่เขาดูดูแบบตลาดยังพอไปได้นะครับแต่ยุโรปไปไม่ได้แล้วตอนนี้ ทีนี้มาดูทางฝั่งของสเปนนะฮะอันนี้ป่าสักอีกสักประเทศหนึ่งประเทศสุดท้ายแล้วกันนะครับ สำหรับสเปนเนี่ยยอดขายลดลงอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือยอดขายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับประเทศสเปนนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นชาติที่หนักหน่วงอันดับสามนะถ้านับเกี่ยวกับยานยนต์นะครับ ก็คือมี มีอิตาลีนะครับมีฝรั่งเศสแล้วก็มีทางด้านของสเปนนะครับ ตกลงระดับแหมเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ายอดขายลดลงอย่างมหาศาลเลยนะครับอันนี้ยอดขายลดขนาดเนี้ยเราไม่ต้องไปถามถึงยอดผลิตแล้วนะฮะผมว่าเขาเขาน่าจะไม่ผลิตแล้วล่ะตอนนี้มันก็คงจะเต็มโกดังอยู่ไอ้ที่ผลิตไว้เก่าๆนะฮะ ตอนนี้ไม่รู้จะหาวิธีระบายกันยังไงก็ต้องรอ ดูดูภาวะกันต่อไปนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นภาพนะฮะที่กันเรสซิ่งขออยากนำเสนอให้เห็นว่าทั่วโลกนะครับเขาเผชิญกับอะไรมั่งในฝั่งของธุรกิจยานยนต์นะครับ แต่ว่าถ้ามองภาพของฝั่งประเทศไทยเนาะประเทศไทยเราก็หนักหนักมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังพอจะ พอจะหมุนไปได้มั่งอยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นห่วงเพื่อนสมาชิกหลายท่านเหมือนกันนะยอดถ้าเกิดมันหายไป คือถ้ายอดขายของฝั่งรถยนต์เขาหายไปนะครับแน่นอนว่ามันต้องส่งผลไม่ดีกับเพื่อนๆที่เป็นแรงงานอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคงจะมองอ่ะวิธีการที่จะลดต้นทุนให้ได้นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เงินนะเนาะเขาจะยอมเจ๊งไปเรื่อยก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เอาใจช่วยทุกท่านแล้วกันเนาะทางฝั่งของยุโรปตอนนี้ ยังกู่ไม่กลับแน่นอนนะครับทางฝั่งของอเมริกาอเมริกาใต้ก็น่าจะไปลำบากหน่อยตอนนี้พวกเราก็ยังพออยู่ได้มั้งนิดหน่อยนะฮะอยู่ตามอัตภาพไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสักระยะหนึ่งคาดว่าน่าจะ ไปน่าจะมีทางแก้นะฮะแต่ถ้าแก้ไม่ได้เราก็ต้อง ใช้ชีวิตใหม่นะครับในรูปแบบใหม่ให้ได้นะฮะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ